สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเว็บของ ยู เอฟ บี หนึ่งหกแปด นะ ก็ มาเล่นให้พวกโง่มันดูนะครับผมว่าของจริงเป็นไงนะมาทุน แปดหมื่น ครับซื้อไม้ สองหมื่น สำหรับใครที่บอกว่ากูหน้ามากูหน้ามานะกูเล่นใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ของตัวเองนะไอสัตว์ ดูไว้ครับผม เล่นให้เด็กมันดูไปให้พวกเด็กน้อยอ่ะเข้าใจอ่ะ เข้าสปินเพิ่มมา ข้ามไปสปินเพิ่มมาครับผม ก็จริงๆผมก็ดูคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะแต่ว่าผมไม่อยากจะพูดเยอะนะครับ ปกติเนี่ยถ้าผมจะเล่นไม้หนักๆอ่ะผมจะเล่น พี พี นะ เออเพราะ พี พี มันแตกหนักไง นี่ไงแตกไปอีกหมื่นเนี่ย ลายสวยๆแบบเนี้ยเป็นไง แตกไปอีก เก้าพันห้าร้อย ก็ดูเอานะ สำหรับไอ้พวกปากดีนะครับผมระวังไว้นะครับผม ไม่มีปัญญาทำได้แบบผมก็ก็ดูเอา ก็ดูเอาครับผม คนมีตังเล่นกับคนแบบไม่มีตังเล่นมานั่งพูดมันต่างกันนะ ดูหน่อยนะดูเมาส์เห็นปะ เออดูเอาอะ อ่ะกำนันมาครับผม เซนเซชั่นไปดิ ไม้เดียวรู้เรื่องเข้าใจปะ แตกไปดิหมื่นแปด เห็นปะ หกหมื่นแปด หวานหวาน บอกเลยว่าหวานหวานนะ เออ ก็ดูไว้นะครับผมได้แล้วก็เลิกนะเออ ซื้อไม้เดียวครับผมสองหมื่น แตกมาแสนสองนะดูไว้นะ โอเคปะเข้าใจตามนี้นะครับผม คนเล่นเป็นกับคนเล่นไม่เป็นมันต่างกันนะผมบอกให้นะถ้าคุณเล่นเป็นเนี่ยเออคุณดูเป็นเนี่ยคุณเล่นเป็นคุณไม่ดันทุลังไงคุณก็ได้นะ เอออย่างโง่นะครับผม